ถือได้ว่าตอนนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ของเราก็ถือได้ว่าทรงตัวแล้วนะคะ การแพร่ระบาดก็ลดลงแล้วก็มีภูมิต้านทานเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าสิ่งที่กรมควบคุมโรคกังวลนะคะนั่นก็คือในเดือนหน้าหรือว่าช่วงสงกรานต์คาดว่าจะมีการแพร่ระบาดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ
มีเรื่องหนึ่งนะครับที่ต้องตามกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นครับที่หลายคนเหมือนกันนะครับที่ได้รับผลกระทบด้านสุขภาพกับการฉีดวัคซีนที่ว่าจนเกิดคำถามตามมานะครับจากทั้งนักวิชาการเองตั้งคำถามไปถึงเรื่องของระบบบริหารจัดการวัคซีนของไทยไล่มาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นความโปร่งใสความเหลื่อมล้ำหรือแม้แต่สูตรไขว้ในการฉีดวัคซีนลงสนามข่าวตรวจสอบเรื่องนี้พร้อมกันครับ
ว่าวัคซีนเองนั้นก็อาจจะมีผลที่ไม่พึงประสงค์เกิดขึ้น ในคนที่ แม้ว่าจะมีหรือไม่มีโรคประจำตัวก็ตาม ซึ่งผลที่ไม่พึงประสงค์ของวัคซีนตรงนั้นเอง อาจจะมีตั้งแต่ในทันทีทันใดที่ฉีดก็เหมือนกับแพ้วัคซีน หรือเกิดขึ้นหลังจาก 3 วันถึงระยะเวลาประมาณ 11-14 วัน และหลังจากนั้นก็คือ 14 วันถึงประมาณ 3 เดือน ซึ่งพวกนี้เองกลไกในการที่ทำให้เกิดมีผลข้างเคียงวัคซีนนั้นเป็น กลไกผ่านระบบภูมิคุ้มกันชนิดต่างๆกัน ไม่เหมือนกัน แต่ทีนี้หลังจากที่เราคิดว่าเมื่อพ้น 3 เดือนไปแล้วเนี่ยน่า จะปลอดภัย ซึ่งก็พบว่าอาจจะไม่ปลอดภัยจริงในบางคนซึ่งก็ไม่ทราบว่าใครคนไหนที่จะออกมาเป็นหัวเป็นก้อย มันกลับกลายเป็นส่งผ่านทำให้เกิดกระตุ้นให้มีการอักเสบมากขึ้น
นี่คือผลข้างเคียงของการได้รับเชื้อโควิด -19 และการฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อร้ายนี้ที่หัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยระบุว่าเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอไม่มากก็น้อย นั่นเพราะตำแหน่งของไวรัสที่เกาะติดเข้ามนุษย์คือตำแหน่งที่นำมาใช้เป็นวัคซีนทุกชนิดซึ่งเชื่อมโยงไปถึงการกำหนดให้มีการอักเสบเกิดขึ้นในร่างกายมนุษย์และเป็นที่มาของการกระตุ้นระบบต่อสู้ป้องกันภัยของร่างกายกลับให้สร้างการอักเสบขึ้นมามากจนเกินควร จนกระทั่งเกิดภาวะเลือดข้นเส้นเลือดตันและทำให้เกิดปัญหาระบบสมอง แต่ที่ผ่านมาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่และหัวหน้าศูนย์วิจัยเป็นเลิศด้านการแพทย์แม่นยำคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมองว่ารัฐบาลพยายามรณรงค์ให้ประชาชนเร่งฉีดวัคซีนทั้งสูตรปกติและสูตรไขว้โดยที่แทบไม่เคยออกมาบอกข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนอย่างรอบด้าน
สิ่งที่เราต้องการก็คือในความโปร่งใสของข้อมูล ความโปร่งใสข้อมูลในเรื่องของประโยชน์ของวัคซีนที่แท้จริง ในเรื่องของผลข้างเคียงของวัคซีนที่แท้จริง ในความรุนแรงของโควิดแท้ที่จริงแล้วเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ความเพียงพอและความพร้อม ในการบริหารจัดการ ในเรื่องของชุดป้องกันภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้ากาก เรื่องของแอลกอฮอล์ สำหรับประชาชนโดยทั่วไป แล้วก็ในชุดที่ปฏิบัติป้องกันภัยของบุคลากรสาธารณสุข ซึ่งตัวนั้นเองอาจจะยังมีความเหลื่อมล้ำหรือว่ายังมีความ ไม่สามารถ ปฏิบัติได้ทันการทันท่วงทีนะครับ ก็เป็นปัญหาอยู่ตลอด ซึ่งตรงนี้เองถ้าหากว่าเราได้เรียนรู้ปัญหาตรงนี้แล้ว เราก็หวังว่าในอนาคต นะครับ ซึ่ง โรคระบาดใหม่ก็ อาจจะเกิดเมื่อไหร่ก็ได้ อาจจะเกิดพรุ่งนี้ก็ได้ อาจจะเกิดเดือนหน้าก็ได้ หรืออาจจะเกิดปีหน้าก็ได้
คือการสื่อสารบ้านเรามักจะมุ่งเน้นไปที่ ผลที่อยากจะให้ประชาชนทำตามเนาะ เช่นถ้าเราอยากให้ประชาชน ฉีดวัคซีนบางอย่างอย่างเงี้ยเราจะมุ่งเน้นข้อดี เป็นหลักเนาะ โดยอาจจะละเลยการพูดถึงข้อจำกัด หรือข้อเสียหรือผลข้างเคียงเนาะมันไม่มีอะไรที่ดีเลิศ 100% นะครับแล้วก็ไม่มีอะไรที่แย่ 100% แต่พอเราเน้นไปการพูดข้างเดียวเนี่ยมันก็จะ ด้านหนึ่งก็อาจจะช่วยทำให้คนมีความมั่นใจสูงขึ้นแต่อีกด้านหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้คนอาจจะมองข้ามของบางอย่างแล้วพอเขาไปค้นพบเองว่ามันเกิดปัญหาแล้วก็ไม่ได้รับการสื่อสารมาเบื้องต้นมันก็ทำให้ความน่าเชื่อถือลดลงนะ
สอดคล้องกับมุมมองของนักวิชาการอิสระและผู้เขียนคอลัมน์มหากาพย์วัคซีนอย่างอาจารย์สฤณี อาชวานันทกุลที่มองว่ายังมีความไม่โปร่งใสอยู่ 3 ประเด็น ประเด็นแรกคือสถิติการรับมอบวัคซีนตั้งแต่เริ่มมีวัคซีนเข้ามาหรือในปี 64 ที่รัฐบาลเริ่มนำเข้าวัคซีนซิโนแวคเข้ามาแต่กลับไม่มีการสื่อสารอย่างเป็นระบบมีเพียงการสื่อสารตามกระแสมากกว่าประเด็นที่ 2 คือตัวเลขงบประมาณในการจัดซื้อ อาจารย์สฤณีบอกว่าตัวเลขตามมติครม.เกี่ยวกับงบประมาณการจัดซื้อยังไม่ตรงกับตัวเลขของวัคซีน
อันชุดที่ 1 ก็คือข้อมูลเกี่ยวกับสถิติการส่งมอบวัคซีนนะคะแต่ละยี่ห้อรวมถึงไม่ว่าจะเป็นวัคซีนซื้อหรือวัคซีนบริจาคใช่ไหมชุดที่ 2 ก็เป็นเรื่องของข้อมูลการใช้เงินจริง ใช้งบประมาณตามจริงอะว่าง่ายๆนะคะเพราะว่าตอนนี้ข้อมูลเท่าที่รวบรวมได้ซึ่งก็ไม่ได้ง่ายเลยมันมีแต่ ตัวเลขที่งบประมาณที่ตั้งไว้นะแต่ว่าไม่ได้ตัว actual หรือว่าตัวเลขที่ใช้จริงไปกับการจัดซื้อวัคซีนยี่ห้อต่างๆนะคะแล้วก็ข้อมูลชิ้นที่ 3 ก็เป็นเรื่องของเรื่องสต็อกนะคะเรื่องสต็อกของวัคซีนนะคะคิดว่าโดยรวม ก็มี เรียกว่าช่องว่างของข้อมูลอยู่ประมาณนี้
ประเด็นความไม่โปร่งใสในข้อสุดท้ายคือปริมาณวัคซีนคงเหลือในคงคลังที่จนถึงทุกวันนี้ประชาชนก็ยังไม่ทราบว่ารัฐใช้เงินไปเท่าไหร่ในการซื้อและวัคซีนเหลือจำนวนเท่าใด เมื่อมองย้อนกลับไป อาจารย์ยังพบว่ามีความลักลั่นและความไม่เข้าใจหลายประเด็น หนึ่งในนั้นคือการตัดสินใจไม่เข้าร่วมโครงการวัคซีนโคแวค อาจารย์อธิบายว่าวัคซีนแต่ละยี่ห้อมีความช้าเร็วในการส่งของล็อตแรก นับจากเดือนที่ลงนามสัญญาสั่งซื้อไม่เท่ากัน ยี่ห้อที่ส่งของเร็วที่สุด ได้แก่ซิโนฟาร์มและซิโนแวคใช้เวลาส่งของไม่ถึง 1 เดือนนับจากวันสั่งซื้อ รองลงมาคือไฟเซอร์ โมเดอร์นาและสปุตนิกวีใช้เวลา 1-3 เดือนนับจากวันสั่งซื้อ ส่วนยี่ห้อที่ค่อนข้างส่งช้าเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นได้แก่โครงการโคแวคและแอสตราเซเนกาใช้เวลา 2-5 เดือนนับจากวันสั่งซื้อหรือวันเข้าร่วมโครงการ ข้อมูลนี้บอกด้วยว่าแต่ละประเทศมีระยะเวลาการได้ล็อตแรกแตกต่างกันมาก เช่นเมียนมาได้วัคซีนล็อตแรกจากโครงการโคแวคค่อนข้างเร็ว คือภายใน 2 เดือนหลังจากเข้าร่วม
ณตอนนั้นเนี่ยก็มีโครงการโควัคนะคะที่ก็เป็นความร่วมมือระดับโลกมา แล้วเหตุผลที่ให้ในการไม่เข้านะคะก็มีมากมายหลายเหตุผลนะแต่เหตุผลหนึ่งที่ให้ก็คือว่า เราไม่สามารถที่จะคือพูดง่ายเหมือนติดประเด็นทางกฎหมายนะคะว่าเราไม่สามารถที่จะเอา ไปตกลงรับวัคซีนที่ยังไม่ได้มีการผลิตจริงอ่ะหรือว่ายังไม่ได้มีการ ความแน่ใจนะคะแน่ชัดในทางวิชาการว่ามันใช้ได้ผลเนี่ยเราไม่สามารถจะไปตกลงซื้อวัคซีนอย่างนั้นได้นะอันนี้ก็เป็นคำอธิบายแต่ว่า ในความเป็นจริงเนี่ยเหตุผลนั้นก็คงไม่ใช่เหตุผลที่แท้จริงนะคะเพราะว่าสุดท้ายวัคซีนที่เราซื้อโดยเฉพาะแอสตราเซเนกาเนี่ยก็เป็นการสั่งซื้อก่อนที่จะ มีเรียกว่าผลิตสำเร็จนะแล้วจริงลงนามสั่งซื้อก่อนที่วัคซีนล็อตแรกจะมาส่งเนี่ยนานหลายเดือนด้วยซ้ำนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกแล้วก็สรุปว่าอันนั้นก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่าเอ๊ะจริงๆเราก็ไม่ได้มีติดการติดขัดทางกฎหมายนะคะแล้วก็ที่จริงก็มีนักกฎหมายหลายท่านก็ชี้ว่าก็ใช้ช่องตามพรบวัคซีนก็ทำได้
เส้นทางของวัคซีนยี่ห้อต่างๆก็ยังมีความแตกต่างกันพอสมควร วัคซีนหลักแรกเริ่มที่ไทยใช้อยู่อย่างซิโนแวคและซิโนฟาร์มมีเส้นทางการเจรจาที่สั้นมากเมื่อเทียบกับยี่ห้ออื่นทั้งหมด ในทางกลับกันยี่ห้อวัคซีนอื่นๆไม่ว่าจะเป็นไฟเซอร์ จอห์นสันแอนด์จอห์นสันและโมเดอร์นาล้วนแต่เผชิญกับกระบวนการที่ยาวนานหลายเดือน โดยเฉพาะวัคซีนไฟเซอร์ที่ผลการทดลองและทดสอบในโลกจริงบ่งชี้ว่ามีประสิทธิผลสูงที่สุดในการป้องกันการติดเชื้อ เป็นวัคซีนยี่ห้อแรกในโลกที่องค์การอนามัยโลกอนุมัติให้ใช้ในกรณีฉุกเฉิน โดยได้รับอนุมัติตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 63 แต่อย.ของไทยเพิ่งมาอนุมัติในเดือนมิถุนายนปี 64 สิ่งนี้จึงสะท้อนถึงกระบวนการจัดหาวัคซีนในไทยที่มีความแตกต่างกันค่อนข้างมากระหว่างยี่ห้อต่างๆซึ่งก็เป็นเหตุผลอีกข้อหนึ่งที่เราควรจับตาเรื่องความโปร่งใสในการจัดหาวัคซีน อาจารย์สฤณียังพบปัญหาความเหลื่อมล้ำใน 5 มิติ ซึ่งหลายมิติก็มีความเกี่ยวเชื่อมโยงกัน มิติเหล่านั้นได้แก่ความเหลื่อมล้ำเชิงกลุ่มเป้าหมาย ความเหลื่อมล้ำเชิงเทคโนโลยี ความเหลื่อมล้ำเชิงพื้นที่ ความเหลื่อมล้ำเชิงชนชั้นและ connection และความเหลื่อมล้ำเชิงเชื้อชาติ
มีปรากฏการณ์เช่นทำไมผู้ใหญ่คือคนที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่ม 608 เนี่ยจำนวนมากได้ฉีดวัคซีนนะคะพูดง่ายๆก็คืออัตราการได้รับวัคซีนของคนที่ไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงอะสูงกว่ากลุ่มที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงคือ 608 ความเหลื่อมล้ำในมิติที่2เนี่ยซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายแล้วก็ไม่ควรจะเกิดเลยก็คือส่วนตัวมองว่าเรียกว่ามันเป็นความเหลื่อมล้ำทางเทคโนโลยี อันนี้เกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากการที่ว่าระบบการ ให้คนมาฉีดวัคซีนของที่รัฐบาลใช้เนี่ยเน้นเทคโนโลยีมาก นะคะบอกว่าคนต้องไปลงทะเบียนผ่านแอป <laughs> ต้องใช้แอปหรือใช้เว็บ <laughs> ใช้แอปใช้เว็บไซต์นะคะแอปก็คือสมาร์ทโฟนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วคนที่เขา ไม่มีสมาร์ทโฟนใช้แอปไม่เป็นหรือว่าเล่นอินเทอร์เน็ตไม่เป็นทำยังไงอันนี้ก็จะเสียเปรียบมิติที่3ที่จริงๆมิติที่3กับ4คิดว่าสัมพันธ์กันนะคะก็เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำในเชิงภูมิศาสตร์กับความเหลื่อมล้ำเชิงชนชั้น นะคะอันนี้พูดแล้วก็ทุกคนเชื่อว่าคงจำได้เรื่องของการลัดคิวนะคะวัคซีน VIP นะคะมีคนดังต้องถ่ายรูปตัวเองพยายามอธิบายว่าการที่เขาได้ฉีดเนี่ยไม่ได้ลัดคิวเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะมิติที่5นะคะอันนี้ก็เป็นส่วนตัวเรียกว่าเป็นความเหลื่อมล้ำเชิงชาติพันธุ์จากประเทศที่ยากจนเนี่ยยิ่งมีปัญหา ในการเข้าถึงวัคซีน
ปัญหาต่างๆเหล่านี้ทุกภาคส่วนจึงตั้งคำถามดังๆไปถึงรัฐบาล โดยเฉพาะคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ที่ทุกครั้งที่มีการยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภา คุณอนุทินมักจะถูกอภิปรายเป็นคนแรกๆตลอดมา จนถึงวันยุบสภา เพราะหลายคนมองว่าการบริหารจัดการของแม่ทัพกระทรวงล้มเหลวและไม่โปร่งใส แม้ประเทศของเรามีระบบสาธารณสุขที่ดี มีโครงสร้างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ที่สามารถอุดช่องว่างในการบริหารจัดการกับโรคอุบัติใหม่ของโควิด -19 ได้ แต่ก็ไม่ควรมีภาพคนตายข้างถนน ตามบ้านเรือนหรือโรงพยาบาลระหว่างรอเตียง ทุกภาคส่วนจึงต้องร่วมมือกันถอดบทเรียนเกี่ยวกับโรคอุบัติใหม่ที่อาจจะเกิดขึ้นอีก หัวใจสำคัญก็คือการได้รับข้อมูลอย่างถูกต้องและครบถ้วนในทุกมิติ รัฐต้องไม่นำเสนอข้อมูลเพียงด้านเดียวหรือใช้ความเป็นความตายของประชาชนมาเกี่ยวพันกับการเมือง
หลังจากนี้ก็ต้องจับตานะคะว่าถ้าหากเกิดโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นกับประเทศของเรารวมถึงโลกของเรานั้นรัฐบาลใหม่จะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรค่ะ
ทั้งหมดนี้คือตัวจริงสนามข่าวนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง Facebook หรือว่า YouTube นะครับ ชื่อเดียวกันเลย กลับมาเจอกับตัวจริงสนามข่าวได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ 10:10 น.และก็วันอาทิตย์นะครับ ช่วงนี้เราสองคนพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ